สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องบัวบานนะครับ อยู่บ้านน้องบัวนะครับนี่
ฮัลโหล
วันนี้พาหมูเบรนมาด้วยนะครับ
ทำยังไงครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหทุกคน
หนาวแรงนะครับหนาวแรงเมื่อเจอเอของบัวบานนะครับ
เงามาก
นี่เห็นไหม
นั่น
นี่ครับ
รู้มากนะครับ
ก็ว่าไอ้ลงจากรถมานะครับวิ่งเข้าไปหาไอเอเลยครับไม่ใช่วิ่งไปหาบัวบานนะครับ
โดดใส่เอเลย ไปไหนอีกนะ โอ้ไปหาทวดไปช่วยทวดกวาดบ้าน
โอ้ไปหาทวดช่วยไอไปช่วยทวดกวาดบ้าน
ไปเลย
แล้วถามปู่หน่อยนะครับว่าบัวบานเป็นยังไงบ้างปู่
โรงพยาบาลหายแล้วปกติแล้ว
หายจากโรคเฮอร์ปี้แล้วใช่ไหมครับ
หายแล้ว
มาแล้วผลเลือดปกติแล้ว
หายแล้วนะครับ
เลือดปกติ
ได้ข่าวว่าซ่าชนเสา หักหรือเปล่าครับ
หักเสาแล้วก็หลุด เสาก็ที่ออกไว้ก็หลุดเหล็กหลุดออกหมดแล้ว
โอ
โอ้
้
ทำไมแรงเยอะเลย
บัวบานโดนด่าไหมครับ
โดนทำโทษไหมโดนทำโทษไหม
มีบ้าง
ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วมันเพราะว่า
เพราะว่าอาทิตย์
เขาขนองตามวัยรุ่นเขา
มันก็ไม่ใช่ที่ผูกอีกเนาะ
เป็นวัยรุ่นเขา
อ๋อช่วงวัยรุ่นนะครับปู่บอกว่า ปู่ทวดว่าไม่เป็นไรครับให้อภัยนะครับ ช่วงวัยรุ่นนะครับคึกคะนองเป็นเรื่องธรรมดา
ขนอง
ทุกวันนี้มี FC มาเยอะไหมครับปู่
มีมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ
มี FC มาเรื่อยๆนะครับ
วันละ
ได้ข่าวว่างาหักด้วยบ่
หักนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ
หาเจอไหม
ไม่เจอดอกมันน้อยเดียวนิดเดียว
โอ้นิดเดียวก็เลยหาไม่เจอ
ไม่รู้มันตกอยู่ที่ไหน
เป็นงากระเด็นของบัวบานนะครับ
อ๋อ ถ้าเจอสงสัยมีบุญวาสนาอย่างหนัก
ใครเจอก็โชคดีอ่ะ
เพราะว่าเป็นดินทราย
ถ้าเจอก็โชคดีนะครับแต่ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวลบเลยบัวบานถอยเลย ถอยถอย ถอย รับเกิดโปรถอย ไงเราครับพี่นี่ เอาออกให้หน่อยครับ ลบ มาก็ทำประโยชน์บ้าง ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรถอยถอยถอย
โอ้มาวันนี้บัวบานไม่เหมือนเก่านะคะวันนี้ไม่หันหลังให้นะคะ
โอ้เป็นดาวแล้วครับ
เขาหายจากโลกแล้วเขาไม่กลัวแล้วนู่น
พวกมันชอบให้ดูหมอดู
สัมผัสกลิ่นใหญ่เลยนะ เพราะว่าไม่ได้เจอควาญเล็กนานแล้ว
ไม่ได้เจอกันนานนะครับสุดท้ายจะคิดถึงครับ
อะไรสวย โอ้ได้ดูวิวด้วยน้องแบนบอกว่าขึ้นข้างบนแล้วสวยจังเลยฮะ
เห็นวิวด้วยครับ
โอ้ เสานี้ก็ชนด้วยบอกก่อน
ด
เสานี้ก็ชนเหมือนกัน
ี เฮ้ย
ชนเหมือนกันก็เลยได้ นี่ อาวุธไว้ป้องกันเสา
เราไปถ่ายคลิป
เลยเอาเสาไม้มาไว้นะครับ
อ๋อ นู่นดูสิดูสิ
แม่เราไปถ่ายคลิปข้างบนก่อน
น้องแบรนขึ้นไปข้างบนบอกว่าวิวสวยนะครับ
บัวบานบัวบาน
ช่วยทวดทำความสะอาด โอเคนะ โอ้ขึ้นไปเจอวิวสวยแล้วก็เลยลงมาบอกแม่นะ เอาทักทายกันเนาะ ดมกลิ่นนะครับ
ไอ้ตัวผู้นะชอบมัน จูบเนาะเด้แม่
อ๋อเลยก็เลยชอบ
ชอบจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย จุ๊บก่อน บายบายเป็นไหมนี่
ตา ตา
<laughs> นั่นนั่น
อีจะมีอะไรกินเนาะไหม
ไม่มีอะไรมาฝากเราวันนี้
ไม่มีครับ
คร
นะครับ
ับ
พืชข้างไหว ฮะคือพืชซอกข้างไหว
เออ
สักพูดยังไง
ดูสมบูรณ์มากเลยดูอ้วนขึ้นดูเป็นหนุ่มเลย
เนาะ ดูเป็นหนุ่มเลยนะครับนี่ต่างจากบารมีมากเลยนะครับ เนาะ
อะไร
พอคือหายป่วยแล้วอาการเขาก็ยืดตัว
เส้นบาเส้นเลย
เออ นั่นคือเราพืชไวลอย
ควาญเล็กสงสัยว่าทำไมบัวบานโตเร็ว
โตเร็วมากนะครับนี่ ไม่เหมือนตอน
เต้นเต้นหน่อยเร็วเนี่ยเต้นไหม
เต้นหน่อยแล้วเต้นหน่อยเย็บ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  ชิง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 แล้วอะ
เต้นหน่อยทีนึง
จริง จริงจริงแล้วจริงจริงแล้ว
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย
จริง จริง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 แล้ว
อ่ะชิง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 เอ๊ะ
โอ้คนจริงจริงไม่อยู่ โอ้ยนั่นดมใหญ่ดมจุบ จุบหนวดดึงหนวดออกเลยดึงหนวดออก หนวดยองๆอ่ะ
เออ
<laughs> เอ๊ะเอ๊ะ
มีอะไรสงสัยหรือเปล่าครับ
สงสัยใหญ่ว่าหายไปไหนนาน นู่นนู่น
เอ๊ะเปลกทางแอบปืดไว้เนี่ย
ไอ้
โตเร็วกว่าเก่ามากนะครับ
ควานเล็กสงสัยไม่หยุดนะคะ กินดีอยู่ดีอยู่นี่
แม่กิน
ไม่ ชนะโลกแล้วก็เลยชนะใหญ่เลยเนาะ
นอนแล้ว ชนะโลกแล้ว นอน
โอ้ เป็นเบาไวมากเลยนะครับบัวบาน
ซอยปัดจุ่มเนี่ยซอย
เจ้าบัวบาน หางก็หลุดหมดแล้วนะครับหางนี่ ไม่ได้กำไรแล้วครับหาย
เก็บได้บ้างไหมปู นอนนอนนอนเดี๋ยวงากระเด็นนะ
กระเด็นชิ้นหนึ่งครับแต่เล็กแต่ไม่เจอครับ
มันเล็ก
เล็กเกิน
อ้าวสงสัยหัวหยอง
ยี่ ยี่ ว่าใครเนี่ยครับว่า
เอาจับขาแล้วจับขาแล้ว
หรือว่าเราไอโล
จำไม่ได้
รอแล้วจำไม่ได้ ท่านจะเป็นอย่างนั้นนะครับดูครับเช็ค นั่นเช็คนี่อยู่นะครับ
เช็คทุก เช็คทั้งขาเช็คทั้งหน้านะครับ
เช็คดูก่อนว่าใช่ คนเก่าหรือเปล่านะครับ
ใช่คนเก่านั่นไหมอ้าวมาเช็คกล้องเราอีกนะครับโอ้ อ้าว
อ่ะเดี๋ยวโชว์ท่ายากให้ดูนะครับ
นอน อ้าวอยากให้นอน
โชว์ท่ายากให้ดู
อ๋อถ้าเสกอิลิมาสงสัยจะนอนรอแล้วนี่
เช็คเหมือนกับคนจะไปซ่อมกันเลยวะนี่
นู่นยังเช็คดู <laughs> เช็ค อยากใส่แว่นตาบ่
เช็คเกิน
เอาหมวกก็เอา โอ้ยสวยมาก
อะไรสวย
วิว หมูแบรนด์ขึ้นไปดูวิวบนบ้านนะครับบอกว่าสวยมาก อยากให้พ่อกับแม่ขึ้นไปดู
เดี๋ยวก็ใส่แยงนั่นแหละตัวนี้
ปีหน้าก็ใส่แยงเลย
ปีหน้าก็ใส่แยงให้แล้วปู
ใช่จะเสื้อจะปีนี่นะมันน้อยๆเอง
หาแยงน้อยๆใส่ให้มันชิน ดูสิ
ในว่าวงนึง
วงตะ วงตะ มันก็เลยก็ว่าให้
ในวาน
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว นอน
ในวานสั่ง
นั่น
ไอ้ต้องวัดขนาดเยอะยง
เอายังอยากเช็คควาญเล็กอยู่ครับ
เช็คมอลวายดี
<laughs>
เช็คจะมันก็บนกลัวเนาะ
เอ๊ะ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 
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อะไรยอกคนละมัดแพ้กับแพ้เนาะที่นึง
อ้าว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 
โดนดุแล้วครับโดนดุแล้ว
โดนดุแล้วโดนดุแล้ว
เอ๊ะ
นั่น
สงสัยครับนี่เป็นคลาดครับคลาดอันนี้เป็นคน
มันใช่ไหมมันแต่งตัวไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าเลยสงสัยนั่น้
โอ
นั่น
ขาดเสื้อกั๊กหรือเปล่า
แต่งตัวไม่ครบองค์
ยังสมจิตสมใจอยู่นะครับ ว่าจะโยกดีไหมเนาะเพราะว่า ดูครับ บัวบานอ้วนท้วนสมบูรณ์
นนเอายกขาให้ขึ้นนะ
เป็นบ่าวแล้ว
ขึ้นขาหลัง นั่น
ดูครับนี่
ใช่ตะกี้
ฮะ
ที่เราวิ่งจนเพื่อแก้วจริง
อยากหยอกนะครับอยากหยอกอยากเล่นด้วยนะครับ
อยากหยอกอยากมีเพื่อนนะคะ
แต่เราไม่มีอะไรจะเล่นด้วยเลย
อะไรก็ไม่มีให้กินเลย โอ้นุนกล้วยนุนจะเอากล้วยมาให้กินหน่อย อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวกล้วยให้กินสักเครือก่อน สักหวีก่อน
สาดมกลิ่นแล้วดมอีก ให้อยู่คนเดียวแล้วก็ดูตัวใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ
เราไม่เจอไม่กี่วันนะครับเป็นบ่าวแล้ว จากที่เปลี่ยน
อ้าวกล้วยมาแล้วกล้วยมาแล้ว
มา ครับโยม ถ้ามีอะไรถ้ามีของกิน
โอ้
สั่งได้นะครับ เต้นยังเต้นยัง
เอาชิงๆกันชิงๆกัน
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน เต้นก่อนเต้นก่อน
เฮ้เฮ้
นี่
เต้นอะไรอย่างนั้น
เต้นมันขี้เกียจแท้
โอ้
ครับ
เต้นดีๆก่อนเต้นดีก่อนเต้นเต้นก่อนทิ้งหนึ่งทิ้งก่อนทิ้งหนึ่งทิ้งทิ้ง
ครับ
เออ
หนึ่งทิ้งทิ้งหนึ่งทิ้งเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนทิ้งหนึ่งทิ้งเต้นก่อนเต้นก่อนทิ้งหนึ่งทิ้งไม่เอาไม่เอาไม่เอาเต้นก่อนเต้นดีๆเต้นดีๆทิ้งหนึ่งทิ้ง
ไม่ยอมครับ เฮ้เฮ้โอ้ย ไม่เอาเต้นเต้นเอาเฮ้เฮ้เฮ้
ไม่เอาเต้นดีๆเต้นดีๆเต้นดีๆทิ้งหนึ่งทิ้งทิ้งหนึ่งเต้นก่อน
นั่น
กินไป
เต้นนิดเดียวก็เอาละ
นิดเดียวก็ยังดีกว่าไม่ได้เต้นนะครับ ดอกก็ละหวยงาก็ออกเร็วครับตัวก็ใหญ่งาก็ออกเร็ว
ตัวก็ใหญ่เร็ว โอ้
ใน4 ปีแล้วหรือ5 ปี
4 ปีแล้ว
4 ปีไม่ใช่5แล้วบอกก่อน
4 ปี
4 ปีแล้ว
4 ปีกว่าแล้วนะครับ
จะ5 จะเข้า 5 แล้ว
ปี 6-7 เดือนแล้ว
เพราะว่าธันวาก็3 ปีกว่าแล้วเนาะ จะเข้า4แล้ว
ปีหน้าคันมีแย่งก็ใส่ไปเลยมันใส่ ตัวน้อยๆ
โอ้วับมา
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมือง ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับ แล้วก็ให้ FC และผู้ติดตามทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ้านครับ
ครับเร็ว
บ้าน อายุเช็คมาเลยนะครับก่อน อึ๊บ เช็คมา
นู่น